สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำ Programm infoBoard นะคะ โปรแกรมซอฟต์แวร์ที่จะช่วยท่านนะคะวางแผนการทำงานนะคะ อย่างแรกนะคะเราไปที่ไฟล์ค่ะ เพื่อทำการเข้าสู่ระบบนะคะ หรือว่ากด F4 นะคะ แล้วเราก็ทำการใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน แล้วก็เข้าสู่ระบบนะคะ ขวามือนี้นะคะบอร์ดแผนกงานใหม่ก็คือการสร้างบอร์ดใหม่นั่นเองนะคะ คลิกค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าต่างที่เราสามารถใส่ detail รายละเอียดทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าวันเวลาที่เริ่มแผนที่ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ รอสักครู่ค่ะ นี่คือหน้าต่างใหม่นะคะ บอร์ดใหม่นะคะ ที่หลังจากที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมานะคะ ตัวทางด้านซ้ายมือนะคะขวามือที่เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เราสามารถใส่ชื่อและแผนกได้นะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อและแผนกได้ทั้งหมดนะคะ เช่นตัวนี้นะคะเรา double click นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นใส่ชื่อแผนกไปนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีทั้งข้างในสีตัวอักษรนะคะ แล้วก็สีของตัวแท็บ กดตกลงค่ะ อันนี้คือเปลี่ยนสีตัวอักษร กดตกลงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็สามารถใส่ชื่อของพนักงานที่อยู่ในแผนกของเราได้นะคะ สมมุติว่าชื่อคุณสมชายนะคะ กดตกลงค่ะ มันก็จะเปลี่ยนชื่อ อันนี้คุณสมหญิง กดตกลงนะคะแล้วทางด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของเราที่เห็นเป็นสีนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ Object นะคะ เราสามารถลากขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างงานให้กับพนักงานของเรานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็สามารถบอกรายละเอียดค่ะ เช่นพบลูกค้า กดตกลงนะคะ ตัวนี้ที่เราเห็นมาก็คือจะมีคุณสมชายก็จะมีงานขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือไปพบลูกค้านะคะในวันจันทร์ และคุณสมหญิงสมมุติว่าต้องไปรับออเดอร์เนี่ยนะคะ ก็กดตกลง นี่นะคะก็คือจะเป็นงานของพนักงานในแผนกที่เราวางงานไว้ให้นะคะ และถ้ามีความต่อเนื่องกันนะคะ เราก็เพียงแค่เข้าไปค่ะกด Ctrl C นะคะ เพื่อที่จะแดกทั้งสองอัน แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็สร้างกลุ่มวัตถุ แล้วก็กดตกลงนะคะ สิ่งที่เพิ่มมานะคะก็คือตัวลูกศรนะคะ โยงเพื่อการทำงานเป็นขั้นตอนนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีการตรงนี้นะคะ การสั่งของเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาหลายวัน แล้วก็สามารถยืดเข้ายืดออกได้ค่ะ ก็คือมีความยืดหยุ่นสูงนั่นเองนะคะ หรือเรามีการเคลื่อนนะคะของกลุ่มพนักงานนะคะ เปลี่ยนไปเป็นของพนักงานคนอื่นนะคะ ก็ลูกศรก็จะเลื่อนตามนั่นเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือตัวอย่างสั้นๆนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ใน YouTube นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ